สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับวันนี้ครูก้าวจะมาสอนนะครับวิชาประวัติศาสตร์นะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษานะครับปีที่หกนะครับวันนี้นะครับจะมาเรียนกันในเรื่องของนะครับการศึกษาประวัติศาสตร์ในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับโดยเราใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้งห้าขั้นตอนนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นะครับก็ในการศึกษานะครับประวัติศาสตร์ในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับมาศึกษาค้นคว้าเนี่ยครับเพื่อให้เกิด ความรู้นะครับความเข้าใจนะครับในประวัติศาสตร์นะครับในสมัยนี้นะครับแล้วก็เห็นพัฒนาการนะครับของบ้านเมืองนะครับซึ่งนะครับวิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีอยู่ห้าขั้นตอนถูกไหมขั้นตอนแรกคืออะไรครับขั้นตอนแรกอ่าขั้นตอนแรกคือกำหนดหัวข้อขั้นตอนที่สอง ทำอะไรครับรวบรวมหลักฐาน สาม สามอ่า ทำอะไรครับสาม เรามาดูว่ามันน่าเชื่อถือหรือเปล่านะครับแล้วก็ถัดมาสี่เอามาวิเคราะห์แล้วห้าเรียบเรียงนำเสนอใช่ไหมครับเยี่ยมมาก นะทีนี้นะครับเดี๋ยวถ้างั้นจะไปเร็วๆนะอ่า ก็ในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับก็นักเรียนก็ต้องกำหนดหัวเรื่องกำหนดหัวข้อที่นักเรียนสนใจนะครับ ซึ่งตัวอย่างนะครับตัวอย่างเนี่ยนะครับก็ อ่าอย่างเช่นนะหัวข้อที่เราสนใจนะครับ ในการศึกษาประวัติศาสตร์ในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับก็คือการปรับปรุงนะบ้านเมืองนะครับในสมัยรัชกาลที่สี่ หรือนักเรียนอาจจะบอกว่าไม่เอาอ่ะครูก้าวผมสนใจเรื่องนี้มากกว่าการสถาปนานะครับอ่าสมัยรัตนโกสินทร์นะครับก็ได้ นะครับหรือการเลิกทาสสมัยรห้าได้ไหมอ่าก็ได้เหมือนกันนะครับหรืออาจจะเป็นตอนรเจ็ดก็ได้นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับตอนปีสองสี่เจ็ดห้าอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่นะอันนี้ก็แล้วแต่ว่านักเรียนเนี่ยจะสนใจเรื่องอะไรนะครับ ถัดมานะครับถัดมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการรวบรวมหลักฐานนะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่สองนะครับเมื่อเราได้หัวข้อแล้วนะครับเราก็ต้องเรียกได้ว่ามีการศึกษาค้นคว้าหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับกับประวัติศาสตร์ในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งมีทั้งหลักฐานชั้นต้นนะหลักฐานชั้นรองนะครับหลักฐานชั้นต้นก็คือหลักฐานที่อะไรแล้ว หลักฐานชั้นต้นก็คือหลักฐานที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นโดยตรงใช่ไหมอาจจะถูกบันทึก ขึ้นโดยผู้ที่เกี่ยวข้องแต่ถ้าเป็นหลักฐานชั้นรองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใช่ไหมก็ไปฟังมาไปศึกษามาอะไรเหล่านี้ตัวอย่างนะครับตัวอย่างของหลักฐานชั้นต้นอ่าตัวอย่างนะครับ อันแรกก็จะเป็นพงศาวดารนะครับในสมัยรัชกาลที่สี่นะ ราชกิจจานุเบกษานะครับ ประชุมประกาศรัชกาลที่สี่นะครับเอกสารราชการเช่นรายงานการประชุมต่างๆหนังสือพิมพ์ นะครับภาพถ่ายนะเป็นต้นอันนี้คือหลักฐานชั้น ต้นนั่นเองนะครับถัดมาเป็นหลักฐานชั้นรองหลักฐานชั้นรองเนี่ยนะครับก็เป็นเรียกได้ว่าเป็น หนังสือนะครับเรื่องประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์นะเล่มสองสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ปีพศสองสี่เจ็ดห้านะครับของคณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทย นะครับสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับจัดพิมพ์เนื่องใน การสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์นะครับครบสองร้อยปีนะเมื่อตอนปีพุทธศักราชนะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านั่นเอง นะครับ หรือจะเป็นหนังสือเรื่องใต้ร่มพระบารมีนะครับจักรีนฤบดินทร์นะครับสยามมินทราธิราชนะครับของคณะ บรรณาธิการนะครับจัดทำสารานุกรมนะครับประวัติศาสตร์ไทย ใน ราชบัณฑิตยสถานนะครับพุทธศักราชนะครับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะ อ่ะทีนี้นะครับเรามาดูต่อนะเรามาดูต่อนะครับ ถัดมาเนี่ยนะครับก็จะเริ่มต้นด้วยการค้นคว้าหลักฐานนะครับที่เป็นหลักฐานชั้นรอง นะครับก็คือนะหนังสือที่เกี่ยวกับรัชกาลที่สี่นะครับอย่างเช่นหนังสือเรื่องประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์นะครับเล่มสองนะรัชกาลที่สี่นะครับ ถึง ปีพุทธศักราชนะครับสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็หนังสือเรื่องใต้ร่มพระบารมีนะครับจากกรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราชนะครับ ในบทที่เกี่ยวกับรัชกาลที่สี่นะครับเพื่อศึกษาเรื่องราวนะครับในหัวข้อที่เราเนี่ยต้องการที่จะเรียกได้ว่าศึกษาค้นคว้านะ หรือว่านะครับจะเป็นถนนเจริญกรุงนะครับซึ่งมันเป็นถนนสายแรกของเมืองไทยนะครับ สองฟากถนนเนี่ยเป็นที่ตั้งของร้านค้าของคนจีนแล้วก็คนฝรั่งนะ เมื่อนะเมื่อมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับหัวหัวข้อนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถเรียกได้ว่าค้นคว้านะครับข้อมูลเพิ่มเติมได้นะจากเอกสาร ชั้นต้นนะครับอย่างเช่น ประชุมประกาศนะครับ รัชกาลที่สี่นะครับโดยเลือก ข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงบ้านเมืองนะ ก็มาอ่านเพิ่มเติมมาศึกษาเพิ่มเติมก็อย่างเช่นประกาศเรื่อง ให้ประชาชนช่วยกันรักษาความสะอาดไม่ทิ้งขยะ และ ซากสัตว์ลงในแม่น้ำลำคลองนะครับประกาศเรื่องการตัดถนนสายใหม่ ถนนเจริญกรุงนะครับ หรือว่าจะเป็นถนนบำรุงเมืองนะครับเป็นต้น ถัดมานะครับจะเป็นขั้นตอนที่สามแล้วก็ขั้นตอนที่สี่ไปเลยนะพูดไปทีเดียวเลยนะครับก็ในส่วนของอันนี้นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับอ่าก็ดูว่ามันน่าเชื่อถือไหมแล้วก็ อันตรวจสอบความน่าเชื่อถืออยู่ในขั้นตอนที่สามแล้วขั้นตอนที่สี่เนี่ยคือการ ตีความหลักฐานนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราได้หลักฐานมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถตรวจสอบความความน่าเชื่อถือได้ตามขั้นตอนที่สามใช่ไหมครับ ด้วยการเทียบข้อมูลนะครับจากหลากหลายที่หลากหลายแหล่งนะครับ เพื่อดูว่านะข้อมูลเนี่ยนะครับข้อมูลไหนมันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะสอดคล้องกันหรือไม่หรือว่ามันขัดแย้งกันเองอย่างไรบ้าง นะครับแล้วก็นำมาจัดหมวดหมู่ข้อมูลนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนที่สี่นะตอนนี้นะเพื่อให้เราเนี่ยใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น ก็อย่างเช่นนะครับก็จัดจัดข้อมูลตามประเภทของหลักฐานจัดข้อมูลตามหัวข้อนะครับเป็นต้น ทีนี้เนี่ยนะครับก็ในภาพเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นถนนบำรุงเมืองนะครับเป็นถนน รุ่นแรกที่ใช้นะครับเทคนิคการสร้างแบบตะวันตกในสมัยรัชกาลที่สี่ อันนี้จะเป็นคลองผดุงกรุงเกษมนะครับเป็นคลองที่ขุดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เกิดแล้วยังอ่าครูยังไม่เกิด <laughs> นะครับในสมัยรัชรัชกาลที่สี่ของเรานั่นเองถัดมานะครับจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะ ในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่ห้าใช่ไหมครับขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่เรียกได้ว่าเรียบเรียงนะการเรียบเรียงแล้วก็นำเสนอข้อมูลนะครับ ก็ถ้าเราเลือกนะถ้า เรียกเรียกได้ว่าถ้าหัวข้อที่เลือกเนี่ยคือการปรับปรุงบ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ย ก็อาจจะทำได้ดังนี้นะครับในส่วนที่หนึ่งนะครับเราอาจจะเริ่มต้นด้วยการกล่าวถึงนะครับเรื่องพระราชประวัตินะครับเพื่ออธิบายว่าเพราะเหตุใดนะครับ รัชกาลที่สี่นะครับจึง ทรงมีแนวคิดที่จะปรับปรุงบ้านเมืองนะ ส่วนที่สองนะครับก็อาจจะนำเสนอเรื่องการปรับปรุงบ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่สี่ โดยแยกเป็นหัวข้อย่อยนะครับเช่นการปรับปรุงบ้านเมืองด้าน ด้านอะไรเดียด้านสาธารณสุขด้านสุขอนามัยเหล่านี้นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นด้านการปรับปรุงนะครับในด้านการก่อสร้าง นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นการปรับปรุงนะครับ บ้านเมืองในด้านการเปลี่ยนแปลงสังคมนะครับไปสู่ความทันสมัยนะครับซึ่งสำหรับการนำข้อมูลเนี่ยก็อาจจะทำได้โดยการเขียนเรียบเรียงการ จัดนิทรรศการนะครับการ จัดการสนทนาให้กับเพื่อนร่วมชั้นอะไรเหล่านี้นะครับ ซึ่งนะซึ่ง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 การบ้านของเราอะนะครับที่ครูได้ให้ไว้นะครับก็คือให้นักเรียนเนี่ยเลือกหัวข้อที่นักเรียนสนใจมาหนึ่งหัวข้อนะครับแล้วก็เอามาเขียนแบบนี้ครับว่าขั้นที่หนึ่งนักเรียนสนใจเรื่องอะไรขั้นที่สองนักเรียนได้หลักฐานอะไรมาบ้าง ขั้นที่สามนะขั้นที่สี่นักเรียน ดูแล้วว่าอะไรมันน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ อ่าพอขั้นที่ห้านักเรียนก็ อาจจะ เนี่ยแยกเป็นส่วนนะว่าได้กี่ส่วนนะครับส่วนหนึ่งส่วนสองจะนำเสนอข้อมูลกับเพื่อนร่วมชั้นอย่างไรนะครับเอาง่ายๆสั้นๆนะไม่เยอะนะครับก็ เดี๋ยวของเราเนี่ยนะครับก็น่าจะสอบปลายภาคนะ ในต้นเดือนตุลาคมนะครับก็มีงานชิ้นไหนที่ยังไม่ได้ส่งก็ รีบๆเคลียร์ส่งครูเขานะครับไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะแต่ในรายวิชาประวัติสังคมอะไรเหล่านี้นะทุกๆวิชาเลยนะแล้วก็รีบๆเคลียร์งานส่งครูเขาเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะขอให้นักเรียนนะครับรักษาสุขภาพนะครับให้ตัวเองปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะอันนี้สำคัญนะปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ